ไม้
ป๊าป๊า
ไม้
จ้า
ไม้ก่อน
ไม่
Name
เอ็น
is
เอ
Jojo
ยู
เก่
เย
ง อื้ มชื่นใจจังเลย
นี่ยูยูค่ะ
ฮะ
Good
ชุด
night
ใน
เก่งมากค่ะ
เย้
ฝันดี
ที
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามานับหนึ่งถึงสิบกันนะคะ one
หนึ่ง
อ้าว ใครมา
Sweet
เจ็ด
Sweet
เจ็ด
Dream
หนึ่ง
เก
เก่ง่
ง
อืม
ยูยูค่ะ
ป๊า
ค่ะ
อืม อ้าวป๊าป๊ามาก็ไม่สนใจแม่เลย
อุ้มเหรอ อุ้ม
ที่รักลูกจะนอนแล้ว
นอนลูกนอน
อืมปอโผมา
นอนอ่ะ เน้นอ่ะมีไหมเน้น
หนึ่ง
อืมปอนแล้ว จบ จบเลย แรงร่างกับแมวอยู่ดีเดียว อ้าว มันน้อยใจ น้อยใจ <laughs>
ป๊าป๊า ป๊า
ลูก
ป๊าป๊า
จ้าอยู่
เอา
ป๊าป๊าอยู่นี่
แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่ จูจู
โอ้เสียใจจังเลยอ่ะ
จูจู